งดเล่นดนตรีสดในร้านหวั่นคนฟังเพลินถอดแมสอะไรครับเนี่ยนี่คือความรู้สึกของศิลปินหนุ่มสงกรานต์ รังสรรค์นะคะที่อดทนรอคิดว่าการคลายล็อกดาวน์ในครั้งนี้จะได้ออกมาทำมาหากินกับอาชีพการเป็นนักร้องได้สักทีแต่สุดท้ายการประกาศคลายล็อกมา2วันก็มีมาตรการต่างๆตามมาเพียบเลยค่ะโดยเฉพาะเรื่องร้านอาหารที่ยังคงไม่อนุญาตให้เล่นดนตรีในร้านขอให้กลุ่มนักดนตรีรอก่อนเพราะมีความเป็นห่วงเรื่องการรวมกลุ่มกันและก็ความแออัดปกติแล้วทานอาหารเสร็จก็รีบกลับแต่ถ้ามีดนตรีเนี่ยอาจจะมีการฟังจนเพลินแล้วก็นั่งนานถอดหน้ากากรับประทานอาหารฟังเพลงไปด้วยนอกจากสงกรานต์เขาจะโพสต์ข้อความดังกล่าวแล้วใต้โพสต์ก็ยังระบุเพิ่มเติมอีกว่าอย่างแรกคือคนไปเขาจะกินข้าวไม่ถอดแมสกันเลยเหรออย่างที่สองคือคนไปเขาจะออกไปกินน้ำเปล่าแล้วฟังเพลงพอเพลงเพราะก็ถอดแมสออกมาเพราะซาบซึ้งในเพลงว่างั้นและทิ้งท้ายว่าว่ากันที่ต้นเหตุไปเลยดีกว่าทำให้โพสต์นี้มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ